สวัสดีครับ คลิปนี้จะพาเที่ยวประเทศสิงคโปร์นะครับ โดยขึ้นทางด่วนตรงพระรามเก้านะฮะ นี่ครับผ่านอีซี่พาร์นะครับ จะไปที่ดอนเมืองนะฮะ ตอนนี้อยู่บนทางด่วนพระรามเก้านะฮะ ข้างหน้าเป็นตึกใบหยกนะครับ นะครับ เราถึงสนามบินดอนเมืองแล้วนะครับ เราจะไปที่ เทอร์มินอลหนึ่งอาคาร ผู้โดยสารระหว่างประเทศนะฮะ โดย เอ่อเราไปเช่าจอดรถนะครับ วันละสองร้อยห้าสิบบาทสองวันนะฮะ นี่ครับเอกสารเช่าจอดรถนะครับ เนี่ยครับ เตรียมพร้อมนะครับผม ขั้นแรกเราก็ไปปริ้นบัตรผู้โดยสารนะ อยู่ทางซ้ายมือนะฮะ ตรงนั้นแหละครับ ทางซ้ายมือนะครับ แล้วต่อจากนั้นนะครับ เราก็จะไปซื้ออินเทอร์เน็ตเพื่อเล่นที่ สิงคโปร์นะครับ ซึ่งโทรออกไม่ได้นะครับ เล่นเน็ตได้อย่างเดียว สี่กิก สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ หลังจากซื้อเสร็จนะครับ เราก็จะไป ตรวจหนังสือเดินทางนะครับ เพื่อผ่านตมนะครับ นะครับ เดี๋ยวให้ ดูรอบๆนะครับ บรรยากาศหน้า ตมเมืองไทยนะครับ นะครับ รอบๆนะครับ อันนี้ด้านหน้านะฮะ เป็นวัดพระแก้วนะครับ โดยข้างในเขาไม่ให้ถ่ายรูปนะฮะ หลังจากผ่านตมแล้วนะฮะ เราก็จะไปนั่งรอที่เกตยี่สิบห้านะครับ ซึ่งบินสู่สนามบินชางงีนะครับ ที่ประเทศสิงคโปร์นะครับ โดยเราจะไปแวะรับประทานอาหารก่อนนะครับ ซึ่งอาหารในสนามบินก็แพงมากนะครับ เอ่อ ประมาณร้อยกว่าบาทนะฮะ นี่ครับ ไฟล์ที่เราจะบินไปนะฮะ ดอนเมืองสู่สิงคโปร์นะฮะ ประมาณบ่ายโมงนะครับ อันนี้เป็นเครื่องบิน ไทยแอร์เอเชียนะฮะ นะครับ ก็คือแวะทานข้าวรองท้องก่อนนะครับ อันนี้ก็คือนั่งรอเข้า เครื่องบินนะครับ นะครับ ช่วงที่รอ เข้าเกตยี่สิบห้านะครับ ก็จะมี เอ่อบรรยากาศคนเยอะนะฮะ นี่ครับ เครื่องบินที่จะบินสู่สิงคโปร์มาแล้วนะครับ แล้วก็มาจอดเอ่อเทียบท่านะครับ ที่งวงช้างนะครับ นี่ครับ ก็คือทุกคนก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับ เครื่องบินมาถึงแล้วนะครับ เอ่อหลังจากนั้นพนักงานเรียก นะครับ ผมได้เข้าก่อนเพื่อนเพราะว่ามีบัตร เอ่อเครดิต ธนาคารกรุงเทพนะฮะ ของไทยแอร์เอเชียนะครับ ก็จะได้ขึ้นเครื่องก่อนก่อนเพื่อนนะครับ นะครับ เข้ามาอันนี้งวงช้างเดินงวงช้างเข้าสู่เครื่องนะครับ นะครับ อันนี้บรรยากาศภายในเครื่องบินนะครับ เอ่อผมจะได้ที่นั่งที่ สิบหก บี Boy นะครับ นะครับ สิบหก บี Boy นะครับ โดยก่อนที่เราจะเข้าไปนั่งเราก็ เก็บสัมภาระขึ้นเครื่องก่อนนะครับผม นะครับ เก็บไว้นะครับ ไม่ต้องเอาไว้กับตัวนะครับ จากนั้นก็เข้าไปนั่งนะครับ โดยที่นั่งก็จะมีเข็มขัดให้รัด เอไว้นะครับ นี่ครับบรรยากาศภายในเครื่องนะครับ ผมมีหกแถวนะครับ ฝั่งละสามแถวนะครับ นะครับ การใช้เข็มขัดรัดตัวนะครับ ผม ก็คือสอดเข้าหากันนะฮะให้มันดังกลิกนะครับ นะครับ แล้วก็ดึงเข็มขัดสายรัดให้แน่นนะครับ อันนี้วิธีเปิดนะครับ ก็คือง้างขึ้นง้างง้างขึ้นมันก็จะออกมานะครับ นะครับ แม่กับลูกมาถึงแล้วนะครับ เพื่อนร่วมทางนะครับ แม่กับลูกมาแล้ว นี่ครับ ปีกไทยเอเชียเรา take off มาแล้วครับผม มุ่งหน้าสู่สนามบินชางงี ประเทศสิงคโปร์นะครับ ระยะทางก็ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย กิโลนะครับ ขับรถยนต์ก็ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ โดยบนเครื่องเราก็จะต้องกรอกข้อความให้ตม.สิงคโปร์ทราบว่าเรามาทำอะไรนะครับ นี่ครับตัวอย่างนะครับ หลังจากที่เรามาถึงสนามบินสิงคโปร์นะฮะนี่เรามาถึงแล้วนะฮะสนามบินชางงีนะครับ เอ่อเครื่องบิน take off ลงนะครับผมติดตามต่อที่สนามบินชางฮี ในคลิปต่อไปครับ